อุ้ย โดนโดน โดนโดน
เอาด้วยเหรอ
อืม
จัด
ขอให้ทงกินดีดี ขุนขุน
ขอผูกนี่ไปกินไปกินโน่นอีก
<laughs> มันหนีพี่ไงพี่ต๋อง
เอาป๋องไว้อันเลยไหนพง
พี่เอานี่ใส่
ฮะ
เอาป๋องไว้หัวเรือนะ
เอานี่ใส่ แต่ไม่ต้องเอาน้ำใส่ไม่ต้องเอาน้ำใส่
โดน
ปลารวมไว้วันนี้
โดนพี่เขาเต็มเลย
ติดไป อู้
อุ้ยโดนโดนโดน
ไอ้ธงติดเสย
โดน
โอ้ตัวห้ากิโลหือบ่ฮือ <laughs>
โคตรใหญ่
อุ้ยวิ่งวิ่งดูมันวิ่ง
โคตรใหญ่
โอ้ วิ่งดีแท้
อุ้ยโดนพี่เขาอีกแล้ว
เกี่ยว
เฮ้ย
มาแล้วไอ้สัตว์เกี่ยวหางอยู่ เป็นไงแดกไปโศก
โดนจนได้ครับน้ำเย็นครับ โดนครับโดน
ตัวนี้เรา
วิ่งวิ่ง ดูมันไปครับ
เสียงคืองัดมาหมอครั้งดับงานกัน
สิบโลครับสิบโลตัวนี้ สิบโลมาแล้วร้อยแล้วหมดแล้ว
เป็นไงบอกเราไว้เราเดี๋ยวเป็นไง
หมดแล้ว หมดสภาพแล้ว ว้า
พี่ต้องเร็ว
โอ้ยวิ่งวิ่ง
พี่เร็วเร็วเร็ว
วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยนี่ก็แดกเอ้า
วิ่ง
ไอ้เราไม่ต้องกลัว
วิ่งครับ
ตัวที่ขาดไปหน้าใหญ่ไปนี่
ไม่ต้องเห็นตัวมันแล้ว
โอ้โห
ใส่นี่แหมไม่ต้องกลัวเนี่ยขึ้นยังไง
โอ้โหไซส์นี้โอ้โห สุดยอด เนี่ยเลี้ยงก่อนเดี๋ยวขาด นิ่งๆก่อนเสียว
เก็บออกหน่อยป่ะมีกุ้งเป็น
น้ำเย็น น้ำเย็น อุ้ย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 อย่าอย่าสะบัดนะอย่าสะบัดนะอย่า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 นะ อย่านะอุ้ยแจ๋วเลย
อืม
หวานเจี๊ยบ